สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ ลูกค้าค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนุ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เต๋าจ๋า
นี่เมื่อกี้เลยเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เต่ากับน้องนุ้ยด้วย
ใช่เลยเนาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะจ๊ะ
Toyota Vigo Champ เครื่อง 2.5 4 ประตู Prerunner เครื่อง VN Turbo ราคา 459,000 บาท ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มจัดล้นจัดเกินได้เลย
ถูกต้องพี่เต๋า
ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 ผ่อนนานสุด 84 เดือน ชอบแบบสไตล์สีขาว สไตล์แบบว่าอิสระเหลือคันเดียว เป็นรุ่นหน้าแชมป์เครื่อง VN Turbo มีจมูกนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอก คันนี้ก็สวยว่าจะเป็นสีไม่ว่าจะเป็นสภาพเครื่องตัวถังบอดี้ หรือแม้แต่ยางนะคะ ก็ปี 2019 สเปคยางก็ปี
ใช่ค่ะ
ตัวนี้สเปคยางขอบ 17 ยางใหม่ปี
ใช่
19 มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างโครเมียม แล้วก็มีมือเปิดโครเมียม แล้วก็มีบันไดจากศูนย์โตโยต้าเลย
บอกเลยว่าส่งสูงสุด 84 งวด 7,900 บาท มาดู liner กันดีกว่าว่าเขาใช้งานขนาดไหนพี่เต๋า
จ้า
สมบุกสมบันหรือเปล่า หิ้วอะไรมาหรือว่าใส่อะไรมาบรรทุกอะไรมาเยอะหรือเปล่าไม่เลยนะคะคันนี้
ไม่เลยค่ะน้องนุ้ย
ใช่
ฉะนั้นเต๋าบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆเลย ใครสนใจ
ไป
Toyota Vigo Champ Prerunner 4 ประตูเกียร์ธรรมดา ทักมาได้เลยจ้า
มาดูภายในของคันนี้กันนิดนึง
ก่อนออกเราขัดสีบิ้วเคลือบแก้วให้
ใช่ค่ะพี่เต๋าดูภายในเป็นยังไงบ้างคะพี่เต๋า
นะคะ ภายในดำสภาพดีสภาพสวยจริงๆนะคะ เครื่องเสียงใหม่เล่นได้หมดบลูทูธต่อโทรศัพท์นะคะ USB ได้หมดเล่น CD ได้ครบวงจร เกียร์ธรรมดาขับง่ายแอร์แบ็กครบนะคะ ABS ครบหมด
ใช่เลย
นะคะ
ดูนะแผงประตูตั้งแต่เริ่มต้นเลยแผงประตูจนถึงเบาะเขาหรือว่าพรมต่างๆนะคะนุ้ยบอกเลยนะว่าการใช้งานเขาน้อยจริงๆเบาะเขาเนี่ยไม่มีการขาดหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะจ๊ะ
เร็ว
ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างพี่เต๋า
ห้องเครื่องก็นี่เลยใหม่เอี่ยมนะคะ ยังไม่เคยแกะน็อตทั้งซ้ายและขวานะคะ เพจอยู่ครบรอยอาร์คอยู่ครบนะคะ เครื่อง 2.5 VN Turbo เครื่องตัวใหม่
ใช่ค่ะถูกต้อง
กำลังขับเคลื่อนดีประหยัดน้ำมัน
ดีมาก นะจ๊ะ
รถสวยอยู่แล้วเราไม่พูดเยอะเตาฝากคันนี้นะคะ Toyota Vigo Champ 4 ประตูเครื่อง 2.5 ปี 2014 เกียร์ธรรมดา VN Turbo ราคา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
459,000 บาท
ค่ะเบอร์ของนุ้ยเนาะ 0832222203
โทรหาเราได้ตลอดนะคะ ลูกค้าสนใจปรึกษาปัญหาการออกรถฟรี นะคะ ใครดูไม่ทันสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel หรือเพจกฤษฎากู๊ดคาร์
ใช่ค่ะ
ทุกช่องทางของกฤษฎากู๊ดคาร์เข้า Facebook Google พิมพ์คำว่ากฤษฎากู๊ดคาร์
ได้เลยเนาะ
ได้ทุกช่องทาง
สำหรับวันนี้เนาะนุ้ยกับพี่เต๋าฝากไว้เท่านี้
สำหรับวันนี้เนาะ สำหรับวันนี้เต่ากับน้องนุ้ยต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ